สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านจ้า มาแล้วนะคะช่องเอ๋เรือนทอ วันนี้มีเหรียญเทวาพิทักษ์ของหลวงปู่ศิลามาแบ่งปันกันนะคะ มีมาแบ่งปัน1รุ่นนะคะ แต่ว่ามีทั้งหมด 3-4 เนื้อด้วยกันเนาะเป็นเหรียญเทวาพิทักษ์สร้างที่สวนสงแกเปะนะคะ วัดโพสีสะอาดตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์สร้างเมื่อปี 64 เนาะรุ่นนี้จัดสร้างทั้งหมด 17 แบบด้วยกัน แต่ว่าที่เอมีเนี่ยมีทั้งหมดแค่ 4 แบบนะคะ เดี๋ยวมาชม4แบบของเอกันเลยนะคะ แบบที่เอมีก็จะมีเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเนี่ยจะจัดสร้างทั้งหมด 19,999 เหรียญเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็เนื้อทองฝาบาทสร้าง 2,999 เหรียญ เนื้ออันปาก้าสร้าง 1,499 เหรียญ แล้วก็มีเนื้อฝาบาท อยู่ในชุดทองคำนะคะ อันนี้จะสร้าง 5,664 เหรียญนะคะ ความแตกต่างนะคะ อันนี้เป็น เนื้อฝาบาทที่อยู่ในชุดทองคำ นะคะ ก็จะมีความแตกต่างเนาะก็คือตอกนำฤกษ์ข้างหลัง นะคะ ข้างหลังนี้เขาจะมีตอกนำฤกษ์ไว้ นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันตั้งแต่ เนื้อ ทองแดงกันเลยนะคะ รายการนี้ที่สร้างเยอะนะคะ 19,999 เหรียญ อันนี้เป็นซีนเดิมนะคะ พี่ๆไปลุ้นเลขเอาเนาะไปลุ้นเลขเอา ใครที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามานะคะ 0924360245 นะคะ สอบถามกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อทอง อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะคะ เนื้อฝาบาท นี่ก็ยังอยู่ในซีนเดิมอยู่นะคะ อยู่ในซีนเดิม พี่ๆไปลุ้นเลขเอา แล้วก็นี้เนื้ออันปาก้านะคะ เนื้ออันปาก้า ไปลุ้นเลขกันเอาเนาะ อันนี้จะแกะ <laughs> จะแกะก็เลยไม่แกะดีกว่า <laughs> เป็นอันปาก้าให้พี่ๆไปลุ้นเลขเอานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเหรียญฝาบาทที่อยู่ในชุด ทองคำนะคะ อยู่ในชุดทองคำ เหรียญนี้เอแกะให้ชมกันนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นข้างหลังตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตอกนำฤกษ์ แล้วก็มีตอกโค้ดตรงนี้ศิลา แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ อันนี้เป็นเลขรัน 2946 นะคะ 2946 รายการนี้เขาจัดสร้างกันทั้งหมด 5,664 เหรียญ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ 0924360245 นะคะ พี่ๆที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เนาะ ทุกครั้งเนี่ยเอ๋จะมีค่าจัดส่งครั้งละ 50 บาทนะคะ ครั้งละ 50 บาทเท่านั้น พี่จะปิด 10 องค์ 20 องค์เอ๋ก็จะคิดค่าจัดส่งแค่ครั้งละ 50 บาทนะคะ ทั่วไทยเนาะทั่วไทย ส่วนต่างประเทศนี้ก็จะมีเรทราคาการจัดส่งอีกเรทหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับ ประเทศที่พี่ๆอยู่เนาะ วันนี้เอก็มีมาแบ่งปันกันแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีจ้า